ไก่พี่
ว่า
กีไปส่งพัสดุมาไง
แล้ว
ไปเจอของดีมาอยากให้ลอง
อะไรวะของดีอะไรอีกอะ
เห็นเขาขึ้นป้ายว่าออกช่องสามช่องห้าอย่างเงี้ยเอออยากให้ลอง
มันได้ไปออกเอิกอะไรไหนดูนี่มันอะไร
เออนะลองลอง
คืออะไรวะเนี่ยผมเบื้องยวน
ใช่
กูโตไม่ทันหรอกเฮียโตมาทันแต่พวกซุก เอ็ม เค ซุกี้แล้ว
ก็ชีวิต
เฮียโอ้โหแล้วเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยมันกินยังไงอะ
<laughs> ใส่ปากไง
ยังไงอะเดี๋ยวกูรู้แล้วใส่ปากมันกินยากอะ เดี๋ยวเดี๋ยวชิมก่อนเดี๋ยวชิมก่อน โอ้โหกินยากเลยคราวนี้หนักเลยหาง่ายง่ายไม่ให้แดกด้วยให้หาแดกยากๆแล้วคราวนี้ ข้างในมันคืออะไรอ่ะ
เรามาระดับนี้เราจะกินธรรมดาธรรมดาไม่ได้
โหมันใบหยกเลยไหม สัตว์ที่เป็นใบหยกเลยไหม โอ้แล้วขาดยากด้วยคราวนี้หนักเลยคราวนี้ไม่ต้องลงต้องแดกแล้ว อืมเอาขาดยัง โอ้ยหยิบนี้ลำแท้ กินยังไงวะเนี้ยลอง
ง่า
ไข่ มีเต้าหู้ มีหอยทอง แล้วก็น่าจะมี ถั่วงอก
Okay.
รสชาติประมาณเดียวกับ คารามันตะบะ อร่อย หัวไปโดนลูกโดดสัตว์เอ้ย โดนลูกโดดไปหูอื้อเลย เนี่ยมันแล้วไปอย่างเงี้ยไปแบบนี้ หืม อร่อยปะ อันเนี้ยจะหากินได้ตามงานวัด <coughs> แต่ก็ต้องบอกว่าไม่อร่อยทุกเจ้า แต่ถ้าเจ้านี้เหรอ ฟันธงให้เลย อร่อย อืม อืมอืม ใช้ได้ใช้ได้ แบบนี้ไม่เคยทำคลิปเราต้องทำนะอร่อยดิ หืม บอกเลยคำเดียว อร่อย รสชาติมันจะตึงๆหน่อย มีเผ็ดโดดเผ็ดโดดหน่อย แต่ว่าดีสำหรับคนที่ชอบกินผักข้างในจะมีพวกถั่วงอกอะไรพวกนี้ สำหรับคนที่ชอบกินผักอร่อยเลยแล้วก็มีไข่ข้างนอกนะ อืม อืม แต่ก่อนอันนี้จะหยุดไว้ก่อน
เขาจัดมาให้อีกชุดหนึ่งนั่นแหละ
อันนี้คือขนมเบื้องเหมือนกันอันนี้ขนมเบื้องญวน อันนี้ขนมเบื้องไทยแต่อันนี้ไส้มันจะเยอะๆหน่อย ขนมเบื้องเจอกันขนมเบื้อง มันก็บรรลัยเลย อืม ไส้หอม อย่างแรกเลย ไส้ข้างใน ที่ได้กลิ่นคือผักชี กรุบกรุบมะพร้าว อืมอร่อยว่ะ ไปดูอีกคำหนึ่ง อืม ใครที่เอาพระมาขายก็เชิญนะครับ ไอ ดี ไลน์ เค ไอ วี ไอ เอ็น อาร์ แปดแปดแปด นะครับ ยินดีรับจบทุกระบบที่นี่เลยไม่ว่าจะเป็นเหรียญยอดนิยมกรอบทองนะครับหรือเป็นตลับทองฝังเพชรนะครับ ที่นี่รับซื้อทุกอย่างนะครับ เอาเป็นว่าสนใจก็เชิญนะครับถ้าอยากเจอตัวจริงก็ บนห้าง เอส ซี พลาซ่าสายใต้เซ็นเตอร์ชั้นสองนะครับเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นของทุกวันนะครับวันนี้ไก่ซีต้องขอตัวไปเท่านี้
ฝากฝากฝากไว้ในช่องฟิต